อ๋อลืมปิด Wi-Fi น่าจะได้อยู่ หน้าขาวมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี Fanpage นะคะ ของสาลี่อีซูซุค่ะ อีซูซุรุ่นใหม่โปรแรง ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาไลฟ์กันแบบค่ำๆนิดหนึ่งเนาะ ก็วันนี้นะคะก็มาในเขาเรียกว่ามาพามาดูนะคะรถเจ็ดที่นั่ง MU-X ตอนนี้เรียกว่าเป็นกระแสค่อนข้างดีนะคะ หลายๆคนหันมาเล่น MU-X กันมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยรูปโฉมของเขาที่สวยงามขึ้นดูหรูหราขึ้น แล้วก็ด้วยราคาที่เรียกว่าจับต้องถึงได้ง่ายขึ้นถ้าเทียบกับตัวคู่แข่งนะคะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาดตอนนี้ วันนี้ก็เลยจะพามาดู เพราะว่าหลายๆคนอ่ะชอบถามมาว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยอ่ะไหนๆวันนี้ลูกค้าถามกันมาเยอะแล้วถือโอกาสตรงนี้ละกันมาไลฟ์นะคะ แล้วก็บอกข้อดีข้อเด่นของตัวรุ่นนี้นะคะ ส่วนใหญ่รุ่นที่ลูกค้าจะเปรียบเทียบกันอ่ะเอางี้ดีกว่าบอกก่อนว่า MU-X เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่รุ่น MU-X เนี่ยมีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่รุ่น Active นะคะ รุ่น Luxury นะคะ แล้วก็ Elegant แล้วก็ตัวเอ่อ Ultimate นะคะ ที่เป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ แต่หลายคนที่เปรียบเทียบนะคะว่ารุ่นแต่ละรุ่นเป็นยังไง ถ้า Active อะสาขอไม่พูดถึงละกัน เพราะว่าตัวนี้มีรีวิวเอาไว้ได้หลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวของตัวรุ่น Luxury นะคะ แล้วก็ตัว Elegant แล้วกันเนาะถือโอกาสนะคะ หลายๆคนก็ถามเข้ามาในเพจว่ามันต่างกันยังไงสำหรับตัว Luxury นะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะหนึ่งเดี๋ยวขอดูหนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะคะหนึ่งสามหนึ่งสี่นั่นเอง แล้วก็ส่วนตัว Elegant นะคะ ก็ราคาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันราคาเนี่ยต่างกันอยู่ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน กับออปชันที่เพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวออปชันที่เพิ่มขึ้นมาในงบ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ขออนุญาตกลับกล้องแล้วกัน อ่ะสำหรับตัวพูดถึงตัว Luxury ก่อนนะ Luxury ก็คือตัวรองจากตัวเริ่มต้น รุ่นนี้จะมีแค่สามสีนะคะ ก็มีสีขาวมุก มีสีบรอนซ์มีสีดำ มีแค่นี้สำหรับตัว Elegant Elegant มีครบทุกสีเหมือนตัวท็อปเลยนะคะ มีครบทุกสี แล้วก็ สำหรับ สี่หมื่นห้าพัน ถ้ามองข้างนอกอาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง พอล้อแม็กก็ลายเดียวกันเลย สอง รุ่นนี้ Luxury กับ Elegant อาจจะแยกไม่ออกนะคะ สีถ้าเกิดว่ามีสีเหมือนกันก็แยกไม่ออกอีกนั่นแหละนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเล่นกันที่ออปชั่นภายใน ภายในแตกต่างกันแน่นอนนะคะ ความสะดวกสบายที่ให้มานะคะ ที่ให้มาอ่าขออนุญาตเปิดก่อน อันนี้ติดฟิล์มเซรามิกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้มองจากข้างนอก ดำมากแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ นี่ก็อยู่บนโชว์รูมนะคะ ฟิล์มของเรานะที่เลือกให้กับลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เกรด A ยี่ห้อกลาเซียนะคะ ให้คุณภาพ การเคลียร์สายตาได้แบบว่าสูงนะคะ ดังนั้น เนี่ย คือข้างนอกเนี่ยติด หกสิบ ข้างในแบบว่าสบายตามากๆเลยนะคะ อันนี้คือฟิล์มที่เราติดให้กับลูกค้าแถมรับประกันให้ สิบ ปีด้วยอะมาพูดถึง ตัว ไอ้นี่กันบ้างนะคะ ตัวออปชันที่เขาต่างกันยังไงบ้างนะคะสำหรับ ภายนอกอ่ะอาจจะดูไม่ค่อยเห็นนะว่ามันต่างกันยังไง แต่สำหรับตัวกุญแจอ่ะต่างกันตั้งแต่ตัวกุญแจละนะคะ ถ้าเป็นตัวกุญแจตัวรุ่นรุ่น Luxury นะ มันจะเป็นกุญแจรีโมทเหมือนกุญแจรถกระบะค่ะ เป็นกุญแจรีโมทที่เป็นแบบไข แต่ยังไม่ push start นะคะ ยังไม่ push start นะ เป็นกุญแจแบบไข ถ้าเป็นรุ่นตัว Luxury นะคะ Luxury เป็นแบบไข แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ Elegant Elegant เนี่ยเขาจะมาเป็นแบบ push start ให้แล้วนะคะ push start ให้แล้ว กุญแจเป็นแบบรีโมท เพียงแต่ว่าสตาร์ทรถด้วยรีโมทไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ตัว Luxury มีแต่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า อย่างเดียว Elegant มีทั้ง หนึ่งจุดเก้า มีทั้ง สามพัน ให้เลือกนะคะ แล้วแต่ว่าอยากจะได้ ขับขี่ความแรงเท่าไหร่นะคะ ปุ่มปรับระดับไฟหน้า ปุ่มปรับระดับไฟหน้า ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Luxury นะ มันจะมีเหมือนตัวกระบะเลย ที่มีปุ่มด้านหน้าตรงนี้ ปรับระดับไฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาไฟมันเชิดขึ้นใช่ไหมคะ เวลาเรานั่งในห้องโดยสารเนี่ยแล้วไฟมันเชิดขึ้นมันแยงตาข้างหน้า มันจะเหมือนของกระบะ ถ้าเป็น Luxury นะ จะมีปุ่มระดับไฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ถ้าเกิดว่ารุ่นนี้ไม่มี เพราะว่าปรับให้โดยอัตโนมัตินะคะ ปรับโดยอัตโนมัติเลยนะ อ่ะ แล้วก็ขนาดจอนะคะ ถ้าเป็น Luxury นะจอมันจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว เจ็ด นิ้วเล็กกว่าตัวนี้ ตัวนี้คุณภาพจอเนี่ยเท่ากับตัวท็อปนะคะ จอ เก้า นิ้ว เป็นจอสัมผัสเชื่อมต่อ Android iOS ได้นะคะ ขนาด เก้า นิ้วเท่ากับตัวท็อปเลย เท่ากับตัวท็อป การใช้งานเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้หมดเหมือนกันนะคะ มีแผนที่ Navigator ให้ในตัว แล้วก็ลำโพงนะคะ ถ้าเป็นรุ่น Luxury มีลำโพงแค่ หก ตัวนะ ลำโพงตัวข้างบนนะคะ ยังไม่ใช่แบบ tweeter ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Elegant Elegant เป็นแบบ tweeter หมดเลยนะคะ แปด ตัว Elegant เป็นแบบ แปด ตัวนะคะ พร้อม tweeter นะ ส่วนเบาะเบาะหนังเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ เบาะหนังเนี่ยดีไซน์เดียวกันสีเดียวกันแบบนี้เลยนะ แต่ Luxury มันจะเป็นสไตล์การตกแต่งเขาจะ ออกแนวแบบโทนสีโครเมียมนะคะ โทนแบบโครเมียมนิดนึงนะ สไตล์การตกแต่งนะคะ แล้วก็ระบบแอร์ ระบบแอร์จะเป็นแบบ เหมือนแอร์รถกระบะที่เป็นสามแถวเรียงนะคะ จะเป็นสามแถวเรียง จะยังไม่ใช่แบบ auto แบบ duo นะคะ อันนี้ ของคันนี้เป็นรุ่น Elegant Elegant จะเป็นแบบแอร์ auto ให้แล้วนะคะ แบบ dual zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาอิสระได้เลยนะคะ ได้เลย แล้วก็ ตัวไหนอีก ครีบฉลาม อ๋อ ถ้าเกิดว่าตัวเสาอากาศนะ ถ้าเป็น Luxury นะคะ เสาอากาศข้างหลังตรงนี้ ตัว Luxury เป็นเสาอากาศธรรมดา แต่ว่าตัวเนี้ย Elegant Elegant จะได้เป็นแบบครีบฉลามให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวไหนอีกที่ต่างกันหลักๆ ช่องต่อไฟข้างหลัง ช่องต่อไฟข้างหลัง ยี่สิบสอง โวลต์ อ๋อ ตรงนี้ หมายถึงตรงนี้อ่ะ นะคะ ปกติเนี่ย MU-X เนี่ย ถ้าเป็นรุ่นตัวรองท็อปนะคะ กับตัวท็อปเนี่ย เราจะมีตัวชาร์จไฟข้างหลัง ก็อันนี้ ชาร์จอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ให้ให้ไฟเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ เท่ากับไฟบ้านเลย ตัวนี้ให้กับเท่าไฟบ้านเลยนะคะ ส่วนตัวที่ชาร์จแบตมือถือตัวนี้มีให้ตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกเหมือนกัน แต่ว่าเพียงแต่บางบางรุ่นเนี่ยมีให้หนึ่งจุด บางรุ่นมีให้สองจุดนะคะ ตั้งแต่รุ่นนี้เป็นต้นไปมีให้สองจุด พร้อมกับที่ชาร์จไฟนะคะ ชาร์จไฟบ้านแบบนี้ ก็หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์นะคะ ชาร์จอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พวกนี้ได้หมดเลยนะคะ บางคนบอกว่าหุงข้าวได้ไหมนะคะ เพราะว่าระบบเท่ากับระบบไฟบ้านเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมา ถ้าเป็นรุ่น Elegant นะ Elegant เนี่ยให้ม่านถุงลมด้านข้างนะคะ คู่หน้า นอกจากเรามี นิรภัยถุงลมนิรภัยเนี่ยคู่หน้าแล้วเนี่ยยังมีด้านข้างให้ด้วยนะคะ มีด้านข้างให้ แล้วก็มีตรงแผงข้างตรงนี้ให้อีกนะคะ แผงข้างตรงนี้เวลาที่รถเนี่ยถูกชนแล้วก็โดนโดนตรงคานนะคะ โดนตรงคานเนี่ย ตรงนี้นะคะ ถูกชนด้านข้างเนี่ยถุงลมนิรภัยก็จะ แตกออกมาทั้งแผงข้างเลย ทั้งแผงข้างหมดเลยนะคะ กระจกมองหลัง ตัวบานนี้บานด้านหน้านะคะ กระจกมองหลังตัวนี้ปรับลดแสงให้โดยอัตโนมัติถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่น Elegant แต่ละรุ่น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Luxury ไม่ปรับลดแสงให้นะ ต้องปรับเองนะคะ แล้วก็พวกระบบเซ็นเซอร์ ระบบเซ็นเซอร์อะรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์หน้าหลัง สี่ จุดนะคะสำหรับรุ่น Elegant นะคะ มีหน้ามีหลัง แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Luxury ไม่มีนะ จุดอับสายตานะคะ รุ่นนี้มีเตือนจุดอับสายตาให้ นี่ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตมองเห็นไหมแสงมันสะท้อนนิดนึงนะ อ่ะ ตรงนี้ มองเห็นตรงนี้ไหมคะ นี่ อันนี้ก็คือระบบช่วยเตือนจุดอับสายตานะคะ ระบบช่วยเตือนจุดอับสายตา ตัวนี้จะมีให้นะคะ ถ้า Luxury ไม่มี ช่วยเตือนขณะถอยจอด ตัวนี้ก็มีให้อีกนะคะ แล้วก็ตัว walk away lock auto walk away lock auto คืออะไร ตัว walk away lock auto ก็หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินออกจากรถไปแล้วนะคะ แล้วก็ลืมล็อกรถ ลืมล็อกรถไปเนี่ย อยู่ประมาณแบบระยะ สาม เมตรถึง ห้า เมตรขึ้นไปเนี่ย รถเนี่ยจะล็อกให้โดยอัตโนมัติเลย มีอยู่ในรุ่นนี้นะคะ รุ่น Elegant แต่ถ้าเกิดว่า Luxury ไม่มีนะคะ Luxury ไม่มี ดังนั้นนะคะสำหรับราคาที่ต่างกัน สี่หมื่นห้าพัน ราคาที่ต่างกัน สี่หมื่นห้าพัน คุ้มเรียกว่าเกินคุ้มละกันนะคะ เรียกว่าเกินคุ้มเลยสำหรับราคาที่เพิ่มขึ้นมา สี่หมื่นห้าพัน กับออปชั่นระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็ขนาดหน้าจอเอยอะไรต่างๆ พวกนี้คุ้มบอกเลยว่าเกินคุ้มเกินราคา สี่หมื่นห้าพัน เพราะว่าต่อให้ลูกค้าเนี่ยเอารถรุ่น Luxury เนี่ยไปอัปเกรดให้คุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับตัวรุ่น Elegant เนี่ย เกิน สี่หมื่นห้าพัน แน่นอนนะคะ เกิน สี่หมื่นห้าพัน แน่นอน แล้วอีกอย่างเนี่ยเวลาที่เรายื่นกู้จัดไฟแนนซ์เนี่ยตัวค่างวดเนี่ย สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยเอาจริงๆอัตราการผ่อนเนี่ยมันจะต่างกันไม่เยอะต่างกันอยู่แค่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทแค่นั้นเองนะคะ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท เรียกว่าต่างกันแค่นิดเดียวเองนะคะ นิดเดียวจริงๆ ดังนั้น ถ้าให้สาเชียร์นะ ให้สาเชียร์ว่าจะเอาเป็นรุ่นไหนระหว่างรุ่น Luxury นะคะ กับตัวรุ่น Elegant ก็เชียร์เป็นรุ่นนี้ดีกว่านะคะ เชียร์เป็นรุ่นนี้ดีกว่า เพราะว่าด้วยออปชั่นต่างๆที่มันไม่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เองนะคะ มันต้องแบบติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยถุงลมแอร์แบ็กถุงลมด้านข้างอะไรพวกนี้ แถมยังเลือกสีได้ตามแบบที่ต้องการอีกด้วยนะคะ สีเนี่ยมีเยอะมากนะคะหกสีแล้วแต่ว่าอยากจะได้เป็นแบบเฉดไหนเลย ขายดีก็จะมีขาวมุกกับเทาแลมโบนะคะ แล้วก็มีสีเทา สีบรอนซ์สีแดงแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ เรียกว่ามีครบทุกเฉดสี ไม่ว่าจะอยากได้แบบหรูหรายังไงก็มีให้ครบเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นใครที่สนใจนะคะ รถอีซูซุนะคะ มิว เอ็กซ์ รถเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดาวน้อย ดาวเริ่มต้นนั่นเองนะคะ คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับรุ่นนี้ใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Luxury รุ่น Elegant หรือว่ารุ่น Ultimate หรือตัวเริ่มต้นท็อปสุดตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ตัว Active ที่เราเริ่มต้น สี่หมื่นเก้าพัน รุ่นนี้เราเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทางช่องทางเพจของสานะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ on ขีดกลาง usar k นะคะสำหรับใครที่อยากจะชมย้อนหลังนะคะ ก็เดี๋ยวไปชมย้อนหลังกันที่ช่อง YouTube แล้วกันเนาะวันนี้สาก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับรถสวยๆคันนี้นะคะ All New Isuzu Mu X นะคะ รุ่น Elegant นะคะ ราคารถ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนอ่าไม่ใช่ผ่อนดาวนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้าไหนสนใจก็อย่าลืมทักมาทางช่องทางของทางเพจได้เลยนะคะ วันนี้สาก็ขอลาไปก่อนนะคะ กับรถสวยๆคันนี้ สวัสดีค่ะ